สวัสดีครับ ต่อนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ <coughs> ก็คือ หลังจากสร้างฟาร์มเสร็จนะครับ ประมาณ 2 เดือนนะครับ หลังจากนี้ประมาณ 2 เดือนฟาร์มจะเสร็จนะครับ สำหรับคนที่อยาก สร้างรายได้สร้างอาชีพ คือ มาทำเป็นเหมือนเป็นยูทูบเบอร์เลยนะครับ มาถ่ายทำ ในฟาร์มได้เลยนะครับ ว่าเรามาฟาร์มนี้จริงนะ มาโกเซมฟาร์มจริงนะ เรามาเก็บไข่จากพ่อนี้ไปแม่สายนี้ไป นะ แล้วก็ สามารถโหลด คลิปพ่อพันธุ์ ของคอกนี้ พ่อพันธุ์มีให้เลือก200พ่อนะครับ มีให้เลือก200พ่อ เราเท่ากับเป็นเจ้าของฟาร์มเลย เราเท่ากับเป็นเจ้าของฟาร์มเลยนะครับ เรามาเก็บไข่ไปเอาไปฟัก แล้วก็ เอาไปจำหน่าย หมายถึงว่าไปหาลูกค้าเองนะครับ อย่างไข่คือราคาหลักร้อยนะครับ มาหน้าฟาร์มราคาใบละ300นะ โรงเรือนก็ไม่ต้องสร้าง คนดูแลก็ไม่ต้องจ้าง นะครับ สายพันธุ์ก็ไม่ต้องซื้อ มาถึงชอบตัวไหนเลือกเอาได้เลยนะครับ อันนี้คือแนะนำว่า เอาไปทำเป็น ธุรกิจ เอาไปทำเป็นอาชีพของตัวเองได้ก็คือซื้อไข่ไปใบละ300ไปสร้างความชัดเจนว่าเอาพ่อนี้ไปนะ พ่อนี้แม่นี้ แล้ว ลงขายใน Facebook นะครับ ลองดูว่าทำได้ไหม นะสำหรับคนที่ ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจอยากจะได้สายพันธุ์ไปเพาะก็ เราก็มีจำหน่ายนะครับ ไข่ใบละ300ลูกไก่ตัวละ500นะครับ ลูกกระเจี๊ยบออกจากตู้ไม่เกิน7วันตัวละ500รู้สาย นะครับ เราแยกสายพันธุ์ให้ แล้วก็ถ้ากลัวเอาลูกเจี๊ยบไปเลี้ยงไม่รอดก็มาซื้อไก่ 2-3 เดือนคู่ละ 2,000 อนาคตจะมีไก่หนุ่มตัวละ 3,000 นะครับ ตัวละ 3,000 5,000 ไก่หนุ่มไก่สาวนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ เดี๋ยว คลิปหน้านี่มันจะ3นาทีอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังว่า คนที่ประสบความสำเร็จจากการ เริ่มต้นจากไข่ไก่ของโกเซมฟาร์ม นะมีใครบ้าง นะครับ แล้วตอนนี้ จับเงินล้านได้ จับเงินล้านได้แล้วนะครับนะเริ่มต้นจากไข่ใบละ150ใบละ300ใบละ500ตอนนี้จับเงินล้านได้แล้ว ใครอยากดูนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย